สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ป้ามาลีก็จะมาปลูกต้นหอมนะคะ ปลูกผักไว้กินเองจ้า อันนี้เขาเรียกว่าผักบัวเลยเด้อค่ะเด้อ ผักหอมบัวหรือว่าผักบัวเลยนะคะ นี่ป้ามาลีซื้อมาจากตลาดนัดจ้า ตอนซื้อมานะคะก็ได้ทั้งใบทั้งนู่นนี่นั่นมาด้วยเนาะ ยาวเลย ยาวมากต้นใหญ่มากกอใหญ่ๆมากแต่ว่าไอ้ส่วนใบของมันนะ ป้าก็ตัดไปทำอาหารแล้วนะคะ ตัดไปเฮ็ดแกงอ่อมแล้วจ้าแต่ว่าอันนี้ซื้อมาประมาณแบบ น่าจะสี่วันได้ละมั้งสี่ห้าวันละ สี่ห้าวันแล้วไม่มีเวลาปลูกสักทีมันก็เลยงอกออกมานะคะเห็นไหม งอกออกมาแบบนี้ ก่อนที่เราจะเอาไปปลูกนะคะก็จะมาตัด ตัด รากออกแต่งราก แต่งรากเสร็จแล้วก็จะ ตัดยอดออกเนาะ ตัดยอดออกเพื่อที่จะให้เขา แทงยอดใหม่นั่นเองนะคะ จะตกแต่งก่อนนะ อันนี้คือหอมบัวเลยนะจ๊ะ หอมบัวเลยปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้ ตลอดชาติเลยเด้พี่น้อง ผักบัวเลย ตัดยอด ตัดยอดออกก่อนเนาะ แล้วก็แต่งราก แต่งรากเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปปลูกนะคะ กอนี้ปลูกเราก็แบ่งได้ หนึ่ง สองได้สามต้นเลยนะ เวลาไปปลูก ก็แบ่งออกเลย ปลูกง่ายๆจ้ะ ปลูกได้ง่ายมากๆเลย บัวเลย ต้นหอมบัวเลย แบ่งออกนะ แบบนี้บ่ได้นะจ๊ะเพราะว่าไม่มีราก รากไม่มีแล้วอันนี้ทิ้งจ้ะ แบบนี้ก็ น่าจะได้อยู่เนาะ ตัดยอดออกก่อนนะคะ ให้เขาแทงยอดใหม่ ตัดรากตัดราก แล้วเวลาที่เราเอาไปปลูกนะคะ เขาก็จะแทงยอดออกมาแทงยอดออกมาเนาะ เราต้องมาค่อยๆแกะหลังจากที่เขาแทงยอดแล้วนะ ต้องมาค่อยๆแกะกาบใบมันออกนะคะ แกะใบมันออก นี่ตัดออกเลยจ้ะ ตัดใบทิ้ง อื้อหือยังไม่มีกระถาง ยังไม่มีกระถางปลูกเลยเนี่ยมันเยอะแยะไปหมดเลยมันเยอะมาก ทำยังไงดี เห็นเขาขายใน เพจนะ กิโลละสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ แต่อันนี้เราซื้อที่ตลาดนัดนะสามสิบบาท <laughs> ซื้อได้สามสิบบาท บางทีเนาะ ในโลกออนไลน์นี่มันก็แบบขายของเวอร์เกินราคานะ บางอย่างก็ขายของเวอร์เกินราคา เราก็ บางทีสนับสนุนเข้ามาเยอะแยะแล้วล่ะ บางครั้งก็เอากำไรเกินควร มันก็ไม่ดีนะ นี่เห็นไหมซื้อที่ตลาดแค่สามสิบบาทเอง แต่พอคุณเอาไปโพสต์ขายในโลกโซเชียลน่ะ สองร้อยเลยนะ ไม่ใช่ถูกๆนะ หอมบั่วเลย ก็ไม่ได้ว่ากันเนาะ อาชีพใครอาชีพเรา ของ ทำมาหากินเนาะ แต่อันนี้เล่าให้ฟังว่า ซื้อจากตลาดนะสามสิบบาท เฮ้ย ตลาดนะสามสิบบาท นี่ อันนี้ตัดแต่งก่อนนะคะ แล้วก็จะเอาไปปลูก ปลูกลงแปลงก็ได้นะคะ หรือใครที่มีแปลงดินก็ ปลูกในกระถาง ป้ามาลีก็จะปลูกในกระถางเหมือนกันนะจ๊ะ มันเอาไว้หลายวันแล้วเนี่ย ตั้งแต่วันจันทร์ ซื้อมาตั้งแต่วันจันทร์นี่มันวันศุกร์ เอ้ยวันเสาร์แล้วอะ หนึ่งสัปดาห์ละ
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a cow, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a pig, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere a. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O.